ไปลาไป โอ้ ให้โลกกับบริเรียน
ปัตตาจะละเอ้ยยามผัวตายจากแล้วสิไปเพิงคนใดเนาะนางก็ตัดสินใจ สู่สาวัตถีพุ่น ขั้นมีบุญพลาอยู่ซาสิไม้พ่อพี่แน่ถอน ถ้านุกีผัวเก่าซ่อนอาวอนอายอยู่บ่เศร้า ปัตตาจะล่าเดินทางว่ายังหอดเท่าแม่น้ำอิจรวดี มันเต็มที่สิเดินลุยผ่านนาที่สายน้ำหลังจากเมื่อคืนทุ่งลมทุ่งฝนตกอย่างหนักเหตุให้แม่น้ำในแม่น้ำอิราวดีท่วม ปัตตาจาราหลังจากแยกย้ายกับต้น เพื่อที่จะกลับไปยังกรุงสาวัตถีหาพ่อหาแม่เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ก็เลยสิพาลูกข้ามน้ำแล้วบัดนี้พี่น้อง นางสิหาวิธีข้ามน้ำจังใดถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ป้าด แม่น้ำจึงได้มากวางใหญ่แท้ ฮะ
มาหอดแม่น้ำเราจะน้อยเฮาก็สิข้ามฟังแต่ว่าแม่ป้าคือเป็นจังซี่บูสัว
เป็นจังใดล่ะป้าต้อย
กินบักม่วงไหลาย กูก็เลยเป็นเจ็บท้องซะเด้ผัว
เอา ก็สั่งกับเฝ้าไปเฝ้ามา
เฝ้าไปเฝ้ามาได้แม่ปาต่อยเด้อ
เอาอีหลาน้อยไว้เด้อ
มันยากเนาะเจ้าก็ได้
เบิ่งดีๆเลยอย่าเฝ้าไป
ลูกหลาไพวัน
แม่ปัด
ไพวัน ฟังแม่ดีๆเด้อ
ครับแม่ปัด
บ้านพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่น่ะอยู่ฝั่งทั้งพุ่น แม่ต้องข้ามน้ำไปฝั่งทั้งพุ่น สิพาน้องไปก่อนให้ไพวันน่ะท่าแม่อยู่ฝั่งทั้งนี้
ไอ้ไพวันถ่ายอยู่นี่เนาะแม่ปัดเนาะ
ครับ
เฝ้าไปเฝ้ามาได้แม่ปัดไพวันยาน
ฟังแม่ดีๆเด้อ
ครับ
ไพวันห้ามลงไปเล่นน้ำเด็ดขาด
ครับแม่ปัด
ถ้าตกลงไปตายได้ลูก
ครับ
ถ้าแม่อยู่นี่เด้อ
เฝ้าไปเฝ้ามาเด้อแม่ปัดไพวันยาน
ถ้าอยู่นี่เด้อลูกหละ
ปัตตาจารา เสี่ยวลูกคนหน่อยข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเอาข้ามไปพร้อมกันทั้งสองคนบ่ได้ โดยการย่างท่วนน้ำไปให้ไพวันทาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ลูกน้อยๆก็ยกเหนือหัวแล้วก็พากแม่น้ำอิราวดีไป ท่ามกลางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
ลูกหละ
ความเป็นห่วงของแม่
เฝ้ามาเด้อแม่ปัดเด้
กับลูกอยู่อีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือไพวัน
อ
ไพวันนิสัยเด็กน้อยเมื่อเห็นน้ำก็อยากที่จะลงไปเล่นอยู่บ่เศร้า ปัตตาจะล่าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้สำเร็จ หาวิธีที่จะเอาลูกไว้อีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยได้ดงาใหม่ เพื่อที่จะมาห้องให้ลูกน้อยคนที่ออกมาใหม่ ได้นอนอาศัยอยู่หมองนั่น หัวอกผู้เป็นแม่กับห่วงลูกผู้อยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะแม่อยู่นี่เด้อลูกหลาเด้อ คำแพงของแม่
เมื่อเอาลูกว่างไว้ นางก็ย้อนกลับขึ้นมาเพื่อสิมาลับไพ่วัน ไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่อยู่กับน้องตัวเอง
ไพวันไพวัน แม่ไปรับแล้วลูกหลา
ครับแม่ปาด
พี่น้องเอ้ย เมื่อนั่นจักก้าวหุ่งใหญ่หาย มันเที่ยวครัวหาอาหาร ตามสายท่านนาที่หลวงแม่กระแสแสนทาง แม่นไผว่างหยังไหวเหลียวไปคือสิ้นตอน
ฮะ
สายตาของมันแนม เมื่อเห็นเด็กน้อยแดงๆคิดว่าเป็นก้อนเนื้อ
ฮะ
สายตาของ พญาหุ่ง ได้แนมไปที่เด็กน้อย
พญาหงส์
นอนอยู่ริมแม่น้ำก็เลยโฉบเฉียวลง
ฮะ
ตรงลงทับลูกน้อยของแม่นางปัตตาบินผลาลอยล่มเสิร์หนีขึ้นเทิงฟ้าแล้ววัดนี้พี่น้อง
อย่า อย่า เอาลูกของฉันมา
เมื่อปัตตาจาราเห็นจังสันก็ได้เดมือไล่
อย่าเอาไป เอามา
ให้พญาหุ่งค่ายลูกตนเองกลับขึ้นมา
แม่
เอา
เมื่อ
ปาด
ลูกของฉันมา
ไพวันเห็นแม่ยกมือจังสันคิดว่าแม่ควักมือเอิ้นตัวเอง
แม่ปาดเอิ้นไพวันละตีไพวันสิไปหาแม่ปาดเด้อ
ก็ได้กระโจนลงแม่น้ำท่ามกลางแม่น้ำที่ไหลเฉียวอยู่ใน
อย่าลงมาลูก
แม่ปาดน้ำ
ขณะนั้น
อย่าลงมา
สิไหลเองเด้อแม่ปาด
ไพวันก็เลยลอยจมไปในแม่น้ำ
ไปวัน
ไพวันสิจมน้ำแล้วแม่ปาด
ไปวัน
ต่อหน้าต่อตานางปัตตาจารา
ไปวัน ไปวัน
ความรู้สึกในตอนนั้น
ลูก
เกินที่จะบรรยายสำหรับความเจ็บปวดของปตาจาราที่สูญเสียลูกทั้งสองคนไปพร้อมๆกันละพี่น้อง
ไอ้มัน เอาลูกของฉันกลับคืนมา สันติแทบปากหา น้ำตาลังลิ้นเลย มา เหลืออกเหลือใจ ในหนังผม ไฟ เบา พุ่งกลับเอาลูกคนน้อย หนีไป ไอ้โอ เอาลูกของฉันมา สาวมือกวักกวักเอิน อยู่กลางน้ำแม่นาที หันมา กำไฟ พี่ ลูกคนใหญ่ ก็จมหาย ไปวัน ไปวัน น้ำพัดไปแล้วนอกคำแม่คิดตามสิเป็นเบอร์ ไปวัน ไปวัน มุดน้ำหา บ่เห็นเจ้า ลูกสายเฮา ต้องตาย แน่ กำเป็นอายมาคักแท้ ฉันยอมแพ้ต่อชะตา ลูกสองคนเป็นกำพร้า ไปบ้านลูก ตา ตาเหลียวขึ้นบังฟ้า แนมเบิ่งลูกคนป่า เจ้ากลายเป็นอาหารหมูสักกุณา ชีวิตอายสั่งมายุ่ง พอปานไม่ในบุง บ่มีมือสิเห็น เงิน เมื่อความเพียรแล้วอานี้ นั่งสะอื้น แล้วสูดลง นี่โน
เอา มันไปยังไปนั่งอยู่ในน้ำเอียนั่น ปัด
ลูกตาย
ปัด
พี่ธานุกีก็ตาย
อีลา
ตายหมดเลย
เป็นเนี่ย เป็นหยังขึ้นมานั่งอยู่นี่
ตายหมด
ปัด
บ่เหลือไปแล้ว
ปัด
มาตอย
ไพวันล่ะ
ไปวันตกน้ำจมหายไปแล้วมาตอย
ฮะ ไพวันตกน้ำแล้วอีลาน้อยล่ะ อีหลาน้อยเดียว
อีลาหน่อย
เอาไปหยังขึ้นสี่ขึ้นฟ้า
ถูกหงข้าไปกินแล้วมาตอย
บอกอยู่นั่นนี่ไปบ้านทุกคนละแม่นบ่นี่
บ่เหลือไปจะคนแล้ว
จังน้อยก็แม่นกูตัวค่ะเนี่ย
ปะตอย
มันหยัง
อาตาจะละเสียจังใดดี
บ่เป็นหยัง
มันเหลือไปจะคนแล้วพ่อ
บ่เป็นหยังล่ะเย่อยู่อยู่บ่เป็นหยัง
มาลูก อ้า
ปัด ปัดใจเย็นๆปัด ปัดใจเย็นๆปัด
ไอ้เฮ้ยออกไป
เว้ย
ออกไป ไอ้ลูก
เอา
ลูก
เอามันหยัง